สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเพิ่มสิทธิ์ให้ผู้ใช้คนอื่นๆ เข้ามาช่วยดูแลและก็จัดการโปรไฟล์ Business ของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเราเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ชื่อค้นหาธุรกิจของเรา เราจะต้องล็อกอินด้วยอีเมลที่เราสร้างด้วยนะคะ จากนั้นให้เราไปที่จุด 3 จุดมุมบนขวามือตรงนี้เลยค่ะ เลือกการตั้งค่าข้อมูลธุรกิจ ผู้ใช้และการเข้าถึง จากนั้นเราก็เพิ่มอีเมลของคนที่เราจะให้สิทธิ์ลงไป โดยที่คำว่าเพิ่ม แล้วกรอกที่อยู่อีเมลลงไป จากนั้นมาเลือกบทบาทการเข้าถึงนะคะว่าต้องการให้บุคคลนี้มีสิทธิ์อะไรบ้างเกี่ยวกับโปรไฟล์ Business ของเรา เราจะเพิ่มสิทธิ์ให้เขาเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นผู้จัดการ แล้วคลิกคำว่าเชิญ ระบบก็จะส่งอีเมลไปที่ตัวบุคคลนี้ให้เขากดเข้ามายอมรับคำเชิญ เมื่อเรากดส่งคำเชิญไปเรียบร้อยแล้ว ระบบจะขึ้นว่ารอดำเนินการ ในส่วนนี้นะคะ คนที่ถูกเชิญเขาก็จะได้รับอีเมลคำเชิญตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ ก็กดยอมรับคำเชิญ ระบบจะแจ้งว่าคุณเริ่มเป็นผู้จัดการของ PU House แล้วก็กดยอมรับ หลังจากนั้นคนที่เราเชิญเขาก็จะมีสิทธิ์เข้ามาดูแลและช่วยจัดการโปรไฟล์ Business ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง refresh กันดูนะคะว่าอีเมลที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ สามารถเข้ามาจัดการโปรไฟล์ของเราได้หรือยัง เราก็ไปที่จุด3จุดเหมือนเดิม การตั้งค่าธุรกิจ ผู้ใช้และการเข้าถึง และนี่ก็คืออีเมลที่เรากรอกคำเชิญไปเมื่อสักครู่ค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนวิธีการให้สิทธิ์ค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนลองทำตามแล้ว ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์แจ้งไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ